สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็มานั่งดูข้าวอยู่นะคะ มานั่งดูข้าว ตอนแรกว่าจะให้รถแมคโครลงเลย ขุดร่องเลย ร่องสวนเลยนะคะ ทีนี้ เพื่อนๆ พ่อพูดไปพูดมาพูดกันนู่นกันนี่ว่า สงสารข้าวนะคะ พ่อก็เลยว่าเอาอีกหน้าหนึ่งก็แล้วกัน หน้านี้อีกหน้าหนึ่ง เดือนเมษาค่อยว่ากันนะคะ สวนค่อยมาทำต่อนะคะ เอาข้าวออกรวงไว้ก่อน ให้ข้าวออกรวงก่อน ข้าวก็ตั้งท้องแล้วนะคะ ตั้งท้องต้นกลมเลยนะคะ ก็เลยว่าพระแม่โพสพนี่เราไม่อยากทำแบบกบเขานะคะ เพราะว่าเขาอุตส่าห์แบบว่าให้เราได้ผลผลิตนะคะ ขายได้ราคาได้ต้องหลายตันนะคะ งวดที่แล้ว 30 ตันนะคะ งวดนี้พอเวลาเขาไม่ดีขึ้นมาจะเอาแมคโครมากบมันก็กระไรอยู่นะคะ สงสารนะคะ กลัวจะทำมาหากินไม่ขึ้นด้วยนะคะ กลัวจะทำมาหากินไม่ขึ้นด้วย ก็เลยว่าได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะคะ ไม่เป็นไร ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะคะ ค่ะ สงสารข้าว ข้าวออกรวงแล้ว เอ้ย ไม่ใช่ ข้าวท้องแล้ว ข้าวท้องแล้วนะคะ บรรยากาศยามเช้าเนาะ เงาต้นกล้วย นึกถึงพระแม่โพสพแล้วก็นึกถึงแม่อยู่บนท้องฟ้า แม่อยู่บนฟ้า แม่ปุ๊กคงจะไปเป็นนางฟ้าอยู่บนท้องฟ้าและ หรือว่ายังไง เพราะว่าเวลาปุ๊กคิดถึงแม่ขึ้นมาก็คิดถึงแม่เจียมจังเลย ใส่ชุดนี้แม่เจียมชอบ แม่คงจะบอกว่ากูจะขึ้นข้างบนอยู่แล้วมึงก็ฉุดกูลงมาอีกเนี่ย บ่นถึงแม่บ่อยนะคะ ทำนาก็นึกถึงแม่จังเลย ถ้าแม่อยู่ไม่เป็นอย่างนี้หรอก แม่บอกว่ากูจะไปเป็นนางฟ้าก็ไม่ได้เป็นสักที เราอาจจะพูดถึงเขาบ่อยมากเกินไปปุ๊กเนี่ยจะเป็นคนที่ว่าพูดถึงแม่บ่อยมาก เวลาปุ๊กขี่รถผ่านบ้านสีฟ้าเนี่ย ไม่ว่ามอเตอร์ไซค์หรือว่าจักรยานนะ น้องหมาจะหอน หอนมากเลย เขาบอกว่า เจ้าของบ้านเขาบอกว่า สงสัยหมามันเห็นปุ๊กเป็นแม่เจียมหรือเปล่า แม่ปุ๊กหรือเปล่า คล้ายกันมากนะคะ ปุ๊กกับแม่เหมือนกัน หมาหอน เห็นปุ๊กหรือว่าเห็นผีก็ไม่รู้ หรือแม่อยู่กับปุ๊กตลอด ปุ๊กก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ แม่อาจจะอยู่กับปุ๊กก็ได้ หมามันหอนจริงๆ มากี่ครั้งก็แล้วแต่ไม่ว่าเช้าไม่ว่าเย็น หมาจะหอนรับกันเป็นทอดๆเลย ปุ๊กก็มองตัวเองว่า เอ๊ะ กูคนหรือว่ากูผีวะ จริงๆนะมองตัวเองอยู่ คนหรือว่าผีเนาะ หมาหอนอย่างนี้ ไปไหนหมาก็หอน อยู่ดีๆมันก็หอน เวลาขี่ผ่านหน้าบ้านนะมันหอนเลย รับกันเป็นทอดทอดทอด ปุ๊กปวดท้องอะ ทำไมปุ๊กปวดท้องอย่างนี้ บรรยากาศมันได้จริงๆนะ คนนั้นเขารักยายแจ๋ว รักประเทศไทยมาก ธงสามไอ้นี่เลย ธงสามอันเลยประเทศไทย <laughs> ธงสีเหลือง ธงชาติไทย และธงอะไรอีกธงก็ไม่รู้ ขี่ไปไหนเขานะ ยายแจ๋ว เอาทำไมเอียงเงี้ย โอ้ มองอะไรนิดอะไรหน่อยก็ไม่ได้นะ เอียงกระเท่เลยโทรศัพท์ปุ๊บ <coughs> เจ็บคอมาก อากาศ <coughs> ขอโทษนะคะ กลางคืนนอนไอนอนไอเจ็บคอ พูดถึง แม่โคโสแล้วคิดถึงแม่ อันพระคุณแม่นับขนา เกินกว่า ยากหา ไหน พระสุธาที่ฟังไกล ยังไม่ เท่าแม่นี้ รวมแผ่นฟ้า มหานาที พระคุณแม่นี้เปรียบล้นยิ่งฟ้า อะไรต่อ ลืมแล้ว อย่าทิ้งให้แม่ได้แต่ง่อยเหงา มองหาลูกเต้าสักคนไม่มี อย่าทิ้งให้แม่ต้องแก่ชรา ท่านเลี้ยงเรามาช่วยชุมชีวี พระคุณแม่นั้นอันนั้นเหลือที่ อยากจะมี หาใครเปรียบได้ ร้อง ถ้าไม่ดูเนื้อปุ๊กจำไม่ได้นะคะจำได้แค่นิดๆหน่อยๆ บรรยากาศมันดี บรรยากาศมันได้ บรรยากาศมันได้อะได้อะ เอ๊ะปุ๊กกินกาแฟคาปูชิโน่ ปุ๊กลองมา 4-5 วันแล้ว ท้องเสียตลอดเลยปวดท้องตลอดแปลว่าไม่ถูกแน่เลย ตอนนั้นปุ๊กกินกาแฟสดธรรมดา ตอนนี้กินกาแฟคาปูชิโน่ตอนนั้นกินลาเต้ โอ้ตอนนี้กิน คาปูชิโน่ปวดท้องอีกแล้ว ปุ๊กลองนะคะว่ามันจะเป็นที่กาแฟหรือเปล่า4 วันแล้วเป็นติดกันเลยสงสัยต้องเลิก คาปูชิโน่ กลับไปกินลาเต้เหมือนเดิมดีกว่า นะคะ บ้านทรายทองปุ๊กรื้อจะเสร็จแล้วนะคะ รื้อจะเสร็จละ ค่อยๆรื้อทีละนิดละนิดละนิด จะหมดละ เอาของกลับบ้านนะคะ ว่าจะไปต่อบ้านเล็กๆอยู่ในสวน น่ารักน่ารักต่อ อยู่สวนมะม่วงนะคะหลังบ้าน ต้องยกพื้นให้สูงๆเดี๋ยวน้ำมันจะท่วม เดี๋ยวน้ำมันจะท่วมค่ะ อ๋อวันนี้วันเสาร์เด็กนักเรียนหยุด วันนี้ไปซื้อไข่มาวันนี้กินไข่ชะอมกับน้ำพริกดีกว่านะคะ กินไข่ชะอมกับน้ำพริก อันนี้สี ใบตองสีนี้สวยสวย บรรยากาศดีจังเลย ค่ะปุ๊กขออนุญาตจบคลิปนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามชมนะคะ ขอบคุณจากใจจริงเลยนะคะ ค่ะขอบคุณจ้าโชคดีทุกท่านค่ะบ๊ายบายค่ะ